สนับสนุนโดยเซเป้บิวตี้ดริงความสวยดื่มได้เซเป้บิวตี้ดริง ครบจริงได้ใจต้อง iMobile เท่านั้น
ความคิดทุกอย่างมันถูกต่อยอดมาจากคนสมัยก่อน ถ้าคุณดูที่มาของเพลงแต่ละอย่างมันจะมีต้นกำเนิดมาจากเพลงอีกแบบหนึ่งทั้งนั้นเลย เพราะนั้นมันอยู่ที่เราว่าเราจะเอามาใช้ยังไงมากกว่า กลั่นกรองมาผสมกันจนกระทั่งได้เป็นแบบเรา
เพลินว่าเรากลัวว่าคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพนะครับ ก็เลย บอกพี่แก๊ปว่าพาเข้ามาในห้องทำงานหน่อยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเวลาพี่แก๊ปทำงานเนี่ยทำยังไง ห
ครั้บผม
องทำงานของพี่แก๊ปก็คืออยู่ในบ้านนี้เหรอครับ
อยู่ในนี้ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วตอนที่ทำอัลบั้มชุดแรกนี่ก็ทำในนี้ปะครับ
ไม่ครับ
ตอนนั้นทำ
ตอนนั้นก็ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับ
ครับ
ตอนแรกนี่จะมีทีมโปรดิวเซอร์ช่วยดูแลให้หมด
ครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
อืม
ก็พอเริ่มเข้ามาในวงการนี้ก็ศึกษาทุกอย่างเอง
ตอนนั้นเพลงแต่งเองยังครับ
เริ่มแล้วครับ
เริ่มแต่งเองแล้ว
แต่งเองแล้วก็เริ่มพอเริ่มทำอะไรด้วยตัวเองแล้วเราต้องรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ครับ
ครับแล้วนี่เรียกว่าห้องอะไรครับ
ก็เรียกว่า home studio
Home Studio
เรียกก็ดีกว่า
ครับ
ก็อยู่นี่มา10 ปีแล้วครับ
ครับ
ตอนที่อยู่กรุงเทพก็เริ่มมีของเยอะครับ เป็นคนชอบเก็บ ของที่มันเป็นอนาล็อก จะใช้คอมพิวเตอร์เป็นเหมือนเครื่องอัดเทป ผมคือใช้คอมพิวเตอร์แบบนั้นแหละ
ครับ
เพราะว่าผมชอบเสียงจากของจริง
อืม
ทุกอย่างที่ผมใช้มันมาจากเสียงจริง
คือหลังจากที่พี่แก๊ปเริ่มสนใจดนตรีประเภทนี้ก็เริ่มศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นเหรอครับ
ๆ ใช่ครับ คือถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็น่าจะเข้าใจในสิ่งที่ทำก่อน
ครับ
อย่างตอนนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าไอ้ห้องของผมแบบนี้ คือผมไม่สามารถทำงานอย่างอื่นได้มันจะเป็น sound อย่างนี้มันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่ครับ
อาชีพของเขาต้องเกี่ยวกับดนตรีแน่นอน ครับในมุมมองของคนทั่วไปถ้าเกิดอยากจะได้อยากทำเพลงแบบแนวเรเก้สกา
ใช่ครับ
จะมาหาพี่แก๊ป
แม้แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวเองมาเป็นคนอยู่เบื้องหลังด้วย
อืม
มีงาน mix ผมก็จะ mix ให้กับคนที่ผมอยาก mix แล้วผมว่าการที่เราเป็นอย่างนี้มันชัดเจนขึ้น เพราะผมไม่เชื่อว่าคนหนึ่งคนมันเก่งทุกอย่าง
อืม
มัน mix ได้ทุกแนวผมไม่เชื่อในเมืองไทยจะเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ผมอยู่ในวงการนี้
อืม
คนที่เป็น engineer ก็จะต้องทำได้ทุกแนว
อืมซึ่ง
ใช่ไหมครับด้วย
ในความเป็นจริงแล้วพี่แก๊ปเชื่อว่าไม่ใช่ไม่เป็นไปไม่ได้
ไม่ใช่ถ้าคุณได้ไปทำงานที่ต่างประเทศคุณจะเห็นเลยว่าถ้าคุณจะทำแนวนี้คุณต้องไปหาใคร
อืม
ห้องอัดที่ไหนที่มันเป็น sound อย่างนั้นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีโบนมากลายเป็นที่รู้จัก
ก็คือเริ่มไปเล่นในผับกับทีโบนมากกว่า
ครับ
แรกๆ ผมจำได้ว่าตอนที่ไปแจมแล้วรู้สึกว่ากูแค่มาแจมแต่ว่าได้ตังค์อ่ะ100 เดียวเองมั้ง ก็ด้วยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงๆมันก็เป็นไปได้นี่หว่า
พอหากินได้เนาะ
เราทำได้เหมือนกันนี่หว่า
อืม
จากสิ่งที่ทำมาพอหลังจากนั้นเราก็เริ่มเป็นที่รู้จักในตอนกลางคืนนะครับแล้วก็มีที่เล่นเยอะขึ้นทำงานอย่างนั้นมาสัก5
ครับ
ปีมั้งก็มีอยู่วันหนึ่งพี่จิกประภาสชนสรานนท์มาเจอที่แซกโซโฟนนะครับก็เริ่มชักจูงกัน
ครับ ครับ ครับ
ว่าลองทำอัลบั้มดูไหม
อืม
ครับผม
พอมีงานชุดแรกออกมากระแสตอบ
ก็ต้องไปปรับตัวกับคนฟังหมู่มากอีก
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะชุดแรกก็มันผมพูดตรงๆเลยมันก็เป็นดนตรีที่ไม่ชัด
ชื่อชุดว่าอะไรนะครับ
ทีโบนนี่แหละครับ
ทีโบน
ใช่ครับชุดแรกแล้วก็พูดถึงบอกว่าเป็นเลเก้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำดนตรีให้มันข้นคลักเลยอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องถูกกระจายไปในวงกว้างแต่ละอย่างนี่มันก็ต้องพูดภาษาเดียวไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ต้องพูดทุกอย่างก็ต้องเป็นกลางหมดเพื่อที่จะให้คนทุกกลุ่ม
อืม
รับได้
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า
แล้ว
พูดถึงการแต่งตัว ชาวเรเก้ที่เล่นดนตรีเนี่ยครับเขามีสไตล์การแต่งตัวเป็นแบบไหมครับว่าอย่างน้อยทรงผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ชอบถัก dreadlock อย่างเงี้ยครับเพราะอะไรครับ
ก็เป็น dreadlock ครับผม มันแค่ทรงผมอะครับก็หลายคนที่ผมรู้จักแล้วก็เข้าใจดนตรีแบบนี้จริงจังก็ไม่ได้มีไม่จำเป็นต้องไว้ผมทรงนี้
ครับ แล้วถามความชอบของพี่แก๊ปเองอะครับ
ผมไว้มา 20 กว่าปีแล้วครับ
ครับ
แล้วก็คิดว่ามันใช่ตัวเองที่สุด
อย่างตอนที่พี่แก๊ปไว้ผมทรงเนี้ยครับเคยมีคนพูดไหมครับว่าไว้ทำไมผมอะไรเงี้ย
มีครับแต่ก่อนนี้โอ้ยยิ่งสมัยก่อนไม่มีใครไว้อย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ไม่มีใครไว้ด้วยเขามาว่าแล้วสระผมบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีไหม
ก็มองได้สองอย่าง คำถามทุกคำถาม
ครับ
สักไง
อืม
ไว้ยังไงเป็นอะไร
แล้วพี่แก๊ปไม่สนใจตรงที่
ก็ ตอบได้ก็ตอบ <laughs> ไม่อยากตอบก็ไม่ตอบ
เออเออ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จนทุกวันนี้ก็ยังมีคนถาม
ถามว่า
คันทีเปล่า นี่ job to do หรือเปล่า
อ๋อเนี่ย <laughs> ทักผิดเหรอโอ้ย
สุดยอดเลยผมเจอเพื่อนที่รุ่นเดียวกันนี้ก็ตกใจเหมือนกันมันก็มองผมหัวจดเท้าผมก็มองมันหัวจดเท้าเฮ้ยอ๋อนี่มันเป็นอย่างนั้นกันแล้วอ่ะ
เขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไง
เขาก็เป็น พุงขนาดนี้ครับหัวลานแล้วก็
<laughs>
บางคนก็คือเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนคือเป็นอีกแบบกับเราเลยอะอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันแล้วแต่ครับแต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ผมกลับเป็นอย่างนี้มากกว่า เราอยากเป็นอะไรเป็นนักดนตรี
ครับ
เราอยากเป็นนักดนตรีโอเคเราจะเป็นนักดนตรีแบบไหนดีผมเองได้คำตอบว่าจะเป็นนักดนตรีที่จะทำแบบที่เราชอบเรามีคนเก่งเยอะแต่ว่าชอบเก่งทุกอย่างเรากำลังสร้างคนให้เป็นหุ่นยนต์